สวัสดีครับแฟนคลับ CryptoZyo ท่านนะครับ ชวนดูกราฟหุ้นไทยนะครับ วันนี้เอ่อยี่สิบหกเดือนหกสองพันยี่สิบสี่นะครับ วันนี้เซ็ตบวก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง จุดนะฮะ ช่างบวกได้ เลขสวยเหลือเกินนะฮะ ดูหุ้นนะครับสอง week high นะครับ Top Gainer แล้วก็ DR นะฮะ ประเด็นนะครับก็ไม่ได้เชียร์นะครับ แค่ชวนท่านทำการบ้านนะ เพราะว่า อะไรเกิดขึ้นได้ครับ เราต้องมองในมุมความน่าจะเป็นนะครับ ทฤษฎีไม่แม่นนะฮะ แต่ถ้าแม่นยำเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เพียงพอแล้วครับ ถ้าเรา exit ดี position sizing ดี แล้วก็ trading management ดีนะฮะ ต้องรอดแล้วก็รักษาเงินต้นคือเป้าหมายแรกของการเทรดนะครับ ผลที่เกิดการเทรดคือ positive expectancy นะครับ ถ้าคุณคิดถูก ต้องมีเงินเดิมพันเยอะครับ คิดผิดมีเงินน้อยสุดนะฮะ Money management คือกุญแจสำคัญนะครับ กฎการเทรดคือ cut your loss short and let your profit run นะฮะ นี่ครับกราฟเซตวันนี้ก็เป็นอย่างนี้นะฮะ ก็เป็นอะไรที่ แดงครับ ก็ถือว่ายืนดีนะครับ ยืนดีนะ ทรงยังคงโอเคอยู่นะครับ ห้าสอง week high วันนี้มีติดอยู่ เก้า ตัวนะครับ ดี ซี ซี ครับนะฮะ อ่า ตัวนี้ก็ถือว่า เออ ผมไปตอบคอมเมนต์ที่พันทิปไว้มีคนถามว่า ดี ซี ซี เนี่ยนะ มันเป็น ถ้าทะลุได้จะเรียกว่า confirm inward head shoulder หรือเปล่านะครับ มันก็ก็คล้ายนะ เป็น วี ซี พี ได้หรือไม่ ก็ได้ครับ แต่ก็พยายามบอกเขาว่านะ คืออย่าไปจริงจังกับการเรียกชื่อมากนะฮะ ก็ เอาเท่าที่ได้แล้วกัน ขอแค่มันทะลุเรียกว่า แนวต้านได้ก็นั่นแหละครับ จะเรียกอะไรก็เรียกตามนั้นครับ เพราะว่าบางทีเรา เราไปยึดติดกับชื่อมากเนี่ย แล้วดันไปเชื่อว่าเฮ้ย pattern เนี่ยมันแม่นยำสูงเว้ยเซียนเขาใช้ มันต้องแม่นยำมันต้องไม่พลาดเลยเนี่ย คุณจะพังได้นะครับ อย่าไปเรียกว่า ยึดติดกับชื่อครับ เพราะว่า ไม่ว่าชื่ออะไรครับ มันก็ไม่แม่นนะฮะ ดังนั้นเนี่ยให้ความสำคัญกับการบริหารความเสี่ยงครับ บริหารการเทรดเสมอครับนะฮะ คิดเสมอว่า ถ้าคิดผิดคุณจะเสียเท่าไหร่จะดีที่สุดนะฮะ ดี ซี ซี ก็ เปิดที่ ห้าสิบสอง week high แล้วก็ขายลงมาครับ ก็ยังคงยืนดีอยู่นะฮะ ต่อมาครับ H-Tech นะฮะ ตัวนี้ยังคงงามเลยครับนะฮะ โอ้โหนะฮะ วิ่งขึ้นอย่างสวยครับ แล้วก็ยืนดีครับนะฮะ แข็งแรงมากนะครับ เค วาย อี อู้ไปต่อแล้วครับ เค วาย อี ตัวนี้ ผมไม่มีนะครับ เหตุผลเพราะว่า ซื้อร้อยหุ้นนะมันก้อนโตเกินไปสำหรับไม้แรกผมเลยไม่เข้าครับ <laughs> ผมปล่อยมันไปแล้วกันเพราะว่ามันไม่เรียกว่า ไม่ตรงกับเรียกว่า criteria ของการบริหารความเสี่ยงผมนะครับ เพราะว่ามันต้องซื้อต้อง สามหมื่น กว่านะ ร้อยตู้ร้อยร้อยหุ้นก็โตเกินไปนะครับ สำหรับความผันผวนที่รุนแรงถ้ามันเป็น worst case ขึ้นมานะครับ แต่ทรงสวยนะนะ Rocktech ตัวนี้ก็โอ้ตรงข้ามนะครับ เศษสลึงฮะ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง ครับ ก็ห้าสองวิคาเช่นกันนะตัวนี้นะฮะก็ ทำมานานเลยนะทำตั้งแต่ถ้าจะไม่ผิดตรงนี้เนาะ ไม่เป็นตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ทำต่อครับนะฮะนี่ฮะ นี่คือข้อดีของหุ้นห้าสองวิคายนะครับ มันจะไปของมันได้เรื่อยๆนะฮะ แค่คุณ อยู่กับมันให้นานครับ แล้วก็เลือกให้ถูกตัวครับนะฮะ เอ่อ Singtel Singtel แปดสิบ นะครับ ก็ไปต่อครับ สวยนะฮะ ในตัวนี้ผมก็เข้าตรงโซนเนี่ย ก็ถือว่าโชคดีไปมันวิ่งขึ้นไปนะฮะ เอ่อโซนี่แปดสิบ โอ้โห เปิดกลับแล้วไปต่อนะครับ โอ้โห ผมซื้อน้อยมากเลยตัวเนี้ย <laughs> ไปต่อเฉยไปไวมากครับ ที่ซื้อน้อยเพราะว่าผมดูกราฟของต่างประเทศนะ มันก็ยังคงเป็นอะไรที่ไม่แข็งแรงนะ เพราะว่าตัวนี้มันอ้างอิงจากต่างประเทศนะครับ ก็เลยซื้อน้อยก่อนไม่เป็นไรครับ รอมันสร้างฐานอีกรอบค่อยซื้อเพิ่มก็ได้ ถ้ามันของดีจริงนะ มันจะไปต่อยาวๆนะฮะ โตโยต้าแปดสิบ อู เป็นหุ้นที่ มีการเป็น DR ที่มีการผันผวนแรงมากเลยนะฮะอูดันขึ้นไปแล้วก็โดนเทลงมาเนาะ ยูนิโลนะฮะ แปดสิบเป็นไง เออ ไปต่อครับ สวยครับ เออ DR เข้าใหม่เนี่ย วิ่งดีกันหมดเลยเว้ย วี ไอ เอช นะฮะ ตัวนี้ท่าทางจะแรงใช่โอ้ย ดีนี่หว่านะฮะ ตัวนี้ ก่อนที่ผมจะสอนเนี่ย มันลงมาแรงเลยนะ แล้วก็ไปต่อได้นะครับ ตัวนี้ผมได้สัญญาณซื้อตรงตรงนี้นะฮะ นี่ครับ ผมทำการบ้านนะ Price Alert ครับ ได้ตรงนี้ครับ แล้วก็ ซื้อเพิ่มตรงนี้ฮะ โชคดีครับ มันไปต่อแรงเลยครับ อืมนะก็ถือว่า เป็นความ นะฮะ ของดีครับ ที่ ถ้าเราทำการบ้านได้ดีครับ ตั้ง Price Alert ก็เนี่ยฮะ วิ่งดีนะฮะ นี่ครับ ห้าสอง Week High วันนี้ก็มีอยู่กี่ตัวนะ เก้าตัวปะ นะฮะ เดี๋ยวมาดู Top Gainer กันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ Top Gainer วันนี้มีหุ้น บี พี เอส นะฮะ อู้ดีจากก้นสวยนะฮะดีจากก้นสวยแต่ว่า หน้าเทรนอยู่ไหนผมไม่มีครับ ผมไม่รู้ครับว่าจุดซื้อผมไม่ได้ตั้งไว้ก็ยังไม่ใช่หน้าเทรนผมนะครับ ยังไม่ใช่หน้าเทรดผมแล้วกันนะครับ ก็เลยไม่ได้เข้านะ คิว ที ซี จี เช่นกันครับ ดีดจากก้นนะฮะ ก็ข้ามไปนะฮะ สวยนะ คือเราไม่จำเป็นต้องซื้อจุดต่ำสุดนะครับ ขอให้มันมี แนวโน้มสักหน่อยครับ พวกนี้นะ ก็ใช้หลักการนี้ว่า ถ้ามันดันขึ้นมาแล้วมันพักตัวแล้วมันทะลุได้ครับ เหมือนกับเป็นการเรียกว่า ยืนยันขาขึ้นนะ ค่อยเข้าก็ได้ครับ ยังมีเวลาเนาะ ใจเย็นครับ ใจเย็น เอ่อ ที เอฟ ไอ อืม ทีระ เทราไบต์ เช่นการดีดจากก้นนะฮะ เอ่อ ดี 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 ดีดจากก้นครับ ดู The Dream เอ เอส อ่า นะฮะ หลังจากที่แพนิคไปก็ดันกลับมาใหม่ได้ครับ ก็ แข็งแรงดีเนาะ วอลลุ่มดีนะฮะ เอ่อ แอล ที เอส อืม ตัวนี้ สำหรับผมนะ ผมก็รู้สึกว่าเออ น่าสนใจนะ แต่ว่ายังไม่ใช่จุดซื้อที่ดีสำหรับผมนะ ก็ รอดูต่อไปนะฮะ อย่างเงี้ยเหรอ อู้ทะลุได้เหรอ ไม่รู้ครับ เส้นกดเนี้ยก็น่ากลัวนะครับ รอแล้วกัน รอให้มันทำขยักสักขยักหนึ่งก่อนละกัน ค่อยว่ากันนะฮะ เอ่อ แอล ที เอส Windows อืม ตัวนี้ เอ้ย ยังไงเนี่ย ดูนี่ อู้ ตัวนี้มี accumulation นะครับ ก็เป็นระดับนี้เนาะ accumulation การสะสมนะครับ ก็ เออ ตัวนี้น่าสนใจเนี่ย หุ้นเข้าใหม่นะ อันเนี้ย เออ ต่อมาเป็น อันนี้อะไร Windows แล้วใช่ไหม S Prime ลง เอ พี โอ อืม ดีดขึ้นมา Inset เป็นไง Inset เนี่ย อู้ เอส เอ็ม ที เอ่อ Wave อี ที แอล โอ อาร์ เอ็น เคยทำได้สวยนะ แต่ก็จบรอบไปนะ เอฟ เอส เอ็กซ์ อืม เอ็น แอล วี ไอ เอช โอ้ สวย เอ็ม ที ดับเบิลยู เค ซี ซี เค ซี ซี เอ็น ซี เอช บี เค จี ไอ ตัวนี้ตัวเข้าใหม่นี่เป็นไงโอ้ รอนี่ก่อนละกันเนาะ ที อาร์ พี โอ้ เอ่อ เอส ที เอ็กซ์ โอ้ สบาย โอ้ <laughs> พราม อืม เอ เอฟ ซี โอ้อะไรเนี่ยนะฮะ ก็ ไม่มีตัวไหนน่าสนใจเลยนะสำหรับตัว Top Gainer นะที่ผม เห็นว่าเด่นสุดก็ วี ไอ เอช นะครับแต่ว่ามันก็ เอ็กซ์ เท็น นะเนาะ ไปไกลแล้วครับไปไกลแล้วดูกราฟ week เป็นไง โอ้โหนะฮะ ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย ระดับนี้เนาะไปละนะฮะ เอ่อดู DR นะครับเป็นไงบ้างวันนี้ DR เอ่อ เอ เอส เอ็ม แอล อ่าเปิดกลับขึ้นไปครับก็ ยังคงพอไหวครับอยู่ในเทรนอยู่นะฮะ บาบา บาบาแปดสิบ อืมนะฮะก็อยู่นอนก้นฮะ ไปตู้แปดสิบ นอนก้นนะฮะ บี วาย ดี คอม แปดสิบ อ่ะยืนดีฮะ ซี เอ็น ศูนย์หนึ่ง อ่ะก็ ยังคง เป็นขาลงอยู่นะครับ ซี เอ็น Tech ศูนย์หนึ่ง ก็ยังเป็นขาลงอยู่เนาะ อี หนึ่ง วี เอฟ เอ็น นะฮะ โอ้โอเคพอได้ครับ เอฟ ยู อี วี เอฟ เอ็น โอ้อันนี้ก็โอเคครับยืนดีนะฮะ เอ่อ โกลสิบเก้าเป็นไงตัวนี้เข้าใหม่นะครับโกลสิบเก้า อืมดีดขึ้นมานะฮะ เอช เค ศูนย์หนึ่ง ก็นอนก้นอยู่นะครับ เอช เค หนึ่งสาม อืมนอนก้นอยู่ เอ่อ เอช เค Tech หนึ่งสาม นอนก้นอยู่นะครับ Japan สิบสาม โอ้งามครับดีดขึ้นไปแล้วครับนะฮะ ตัวนี้มันไบโพล่าอะนะเดี๋ยวเขย่าแรงนี่ดีดขึ้นนะฮะ ดีนะที่มี <laughs> แอล วี เอ็ม เอช นะฮะ ศูนย์หนึ่ง โอ้ขาลงเลยเนาะ เอ็น ดี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง เออดีดีฮะ เออโอเคเลย Net East แปดสิบ อืมอะไรเนี่ย Nintendo สิบเก้า เป็นไง ผิงอัน แปดสิบ อ๋อ เอส ไอ เอ สิบเก้า อืม โอเคอยู่เนาะ Singtel แปดสิบ อ่ะ งาม เอ่อ เอส เอ็ม เอฟ จี สิบเก้า อืม ดีดีนะฮะ Sony แปดสิบ เอ้า สวย สตาร์ ห้าพันหนึ่ง อะไรเนี่ย สเต็ก สิบเก้า โอ้ยืนดีไว้ ใช้ได้นะของสิงคโปร์นะฮะ Tencent Tencent แปดสิบ เป็นไง อ๋อ พอไหว พอไหว เอ่อ โตโยต้าว่าอะไรเนาะ Uniqlo ว่าไปแล้ว เวนเจอร์ สิบเก้า เออเว้ย โอเค อยากจะขึ้น เออ สิงคโปร์เริ่มมาแล้วเว้ย เสี่ยวมี่ เสี่ยวมี่ แปดสิบ เป็นไง อ่ะ เหมือนอยากจะหยุดลงฮะ เออ น่าสนใจนะฮะ นี่เป็นทั้งหมดนะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ